สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันที่การแข่งขันหมากรุกไทยณวัดไผ่แหลมจังหวัดอ่างทองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ในกระดานนี้ฝ่ายขาวได้แก่นายลำลึกธีรพงศ์หรือต๋อปากน้ำ กับฝ่ายดำครับนายบุญสืบแซ่เฮงหรือเซียนแหว่ง กระดานนี้เป็นการแข่งขันแผ่นที่สองทั้งสองฝ่ายนะครับ หลังจากที่แผ่นแรกเสมอกัน และกระดานนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากช่อง thaichess ที วี นะครับผม ซึ่งได้บันทึกการถ่ายทอดสดกระดานนี้ไว้ หากท่านใดต้องการรับชมบรรยากาศการแข่งขันเนี่ย ผมจะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายด้านล่างคลิปนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยนะครับ ในกระดานนี้จะถ่ายบันทึกไว้โดยเริ่มตาที่สี่นะครับ ฝ่ายดำขึ้นเบี้ยที่คอห้า เดี๋ยวผมเดินต่อเลยนะครับ เรือกอหนึ่ง ม้าคอหก ขาวที่เบี้ยไล่ม้า ม้าไปที่กอไก่ห้า และโคนคอสอง เบี้ยงอห้า เบี้ยชอสี่ เบี้ยชอห้า เม็ดชอสอง เม็ดงอหก เม็ดจอสาม โคนงอเจ็ด โคนชอสอง เรือชอแปด ม้าชอสาม โคนชอหก โคนขอสาม เบี้ยยอห้า ขาวตัดเบี้ยที่ชอห้า ดำใช้โคนกินและขาวขึ้นเม็ดมาไล่โคนที่ชอชิงสี่ โคนถอยไปที่ยอหก ขาวเก็บขุนที่คอสอง โคนชอเจ็ด เรือมาจอจานหนึ่งกดหน้าขุน ขุนลงไปที่งอแปด และขาวขึ้นโคนจอสาม โคนดำถอยไปชอแปดเตรียมขึ้นมาชอเจ็ด ขาวตัดสินใจใช้เบี้ยกินที่งอห้า ดำใช้เบี้ยกินกลับมา และขาวขึ้นเบี้ยที่คอสี่เพื่อเป็นการสร้างกำแพงบ้านนะครับ ดำทิ่มสวนที่งองูสี่ไล่โคน โคนขึ้นมาที่จอจานสี่ โคนขึ้นมาที่จอจานหกเพื่อเตรียมทิ่มเบี้ยที่ชอชิงห้าเป็นการไล่โคนเพราะโคนไม่สามารถถอยลงมาได้ ม้าขาวเลยโยกมาที่ยอหญิงสี่เพื่อเปิดทางให้โคนสามารถลงมาได้ถ้าโดนเบี้ยทิ่มไล่ ขุนงอเจ็ด เรือชอหนึ่ง โคนชอเจ็ด ขุนขอสอง ฝ่ายดำเห็นว่าม้าไม่ได้ทำอะไรนะครับเลยโยกมาที่ขอไข่เจ็ดเพื่อเตรียมออกมาเล่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝ่ายขาวก็ถอยโคนเช่นกันครับ เตรียมโยกมาเล่นที่ทางขวา ดำอุดเบี้ยที่กอไก่ห้านะครับ เป็นการปิดการเล่นหมากฝั่งซ้าย โคนถอยมางอหนึ่ง เรือชอแปด ขุนคอสอง โคนชอหกนะครับ เพื่อเปิดทางให้ม้าโยงขวาสามารถโยกมาได้ และในอนาคตก็อาจจะทิ่มเบี้ยที่ชอห้าได้นะครับ โคนจอสอง ม้างอแปด เรือชอสองนะครับ เผื่อจะสามารถซ้อนเรือได้ เพราะเบี้ยตัวนี้มีแค่เรือตัวเดียวที่ผูกอยู่นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตได้นะครับ ม้าชอเจ็ด โคนชอหนึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นขู่ซ้อนเรือนะครับ ที่จอจานสองแทน เพราะว่าเห็นโคนนะครับ มีขุนตัวเดียวที่ผูกอยู่ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตได้นะครับ ม้ายอหกนะครับ และฝ่ายขาวเดินโคนกลับไปที่จอจานสองนะครับ เพราะในตอนนี้จะซ้อนเรือไปก็เท่านั้นนะครับ เพราะโคนดำก็สามารถลงไปผูกกันได้ ม้าดำก็เลยกลับไปเช่นกันนะครับที่ชอชิงเจ็ด ขาวเลยดึงเรือกลับมาที่ชอชิงหนึ่งนะครับ และม้าดำถอยไปยอหญิงแปดนะครับ ที่ผ่านมาสี่ห้าตาก็จะเป็นการดูเชิงกันนะครับจนกระทั่งฝ่ายขาวขึ้นเบี้ยที่ชอช้างสี่ ทำให้ฝ่ายดำครับเปิดด้วยการกินเบี้ยเข้ามา ฝ่ายขาวใช้เบี้ยกินกลับไป และฝ่ายดำทิ่มเบี้ยที่ชอชิงห้านะครับ ฝ่ายขาวใช้เบี้ยกิน และฝ่ายดำใช้โคนกินนะครับ เป็นการจับเม็ดเพิ่มอีกปากหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะมีโคนแล้วก็มีเรือที่จับเม็ดอยู่ ฝ่ายขาวจึงเดินโคนขึ้นมานะครับที่ชอชิงสามเพื่อเป็นการผูกเม็ดครับ ฝ่ายดำใช้โคนกินโคนที่จอจานสี่นะครับ และฝ่ายขาวใช้อะไรกินดีครับ ถ้าใช้ม้าหรือเรือกินเนี่ยก็จะเป็นตาปกตินะครับ สามารถเดินกันได้ แต่ถ้าฝ่ายขาวใช้เบี้ยกินมาเนี่ย อันนี้ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะจะสามารถเปิดทางให้ฝ่ายดำเนี่ยสามารถเอาเบี้ยมาหงายได้ในอนาคต หรือถ้าใช้โคนกินโคนไปนะครับ อันนี้จะไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าเรือดำเนี่ยสามารถลงมาที่ชอช้างสี่ได้นะครับ เป็นการจับเม็ดเพิ่มอีกปากหนึ่ง แล้วก็เป็นการจับกินม้านะครับ ม้าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถลงไปผูกเม็ดได้นะครับ ที่สองช่องนี้คือชอช้างสองกับชอช้างหก เพราะว่าไม่มีตัวผูกนะครับ โดนเรือกินได้ ซึ่งวิธีแก้เดียวของฝ่ายขาวในตานี้นะครับ นั่นคือถอยเม็ดลงมานะครับ ที่ชอช้างสาม เพื่อเป็นการเปิดกินเรือดำนะครับ ถ้าฝ่ายดำใช้เรือแรกมาเนี่ย ฝ่ายขาวก็จะใช้ม้ากินนะครับ ก็จะเป็นการผูกเม็ด ซึ่งเม็ดก็จะผูกม้าอีกทีหนึ่ง ซึ่งรูปหมากนี้ฝ่ายขาวไม่น่าจะชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าอึดอัดมาก ดังนั้นในตานี้นะครับ จึงตัดสินใจใช้ม้ากินครับ โคนลงมาที่ชอชิงห้าและม้าถอยลงมาที่ชอช้างสามครับ โคนไหลต่อมาที่ชอช้างสี่นะครับ ซึ่งตาที่ดีที่สุดของฝ่ายขาวก็คือหลบม้ามาตาเดิมที่จอจานสี่นะครับ แต่ฝ่ายขาวเดินพลาดครับ เอาโคนไปแลกนะครับ ที่ชอช้างสี่ ทำให้ฝ่ายดำครับได้จังหวะนะครับ เอาเรือมาที่ชอช้างสี่ เป็นการจับเม็ดเพิ่มอีกปากหนึ่งนะครับ เป็นการจับม้าตัวที่ยอหญิงสี่ด้วย และเม็ดก็ถอยไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าม้าที่ชอช้างสามจะขาด ถือเป็นจุดพลิกเกมเลยนะครับ ฝ่ายขาวเลยถอยม้ามาที่ชอช้างสองนะครับ เพื่อผูกเม็ดเพิ่มอีกปากหนึ่ง ฝ่ายดำเลยโยกม้ามาที่ชอช้างหกครับ เป็นการจับเม็ดเพิ่มอีกปากเช่นกัน และในตานี้นะครับ ฝ่ายขาวไม่สามารถหาตัวมาผูกเม็ดเพิ่มได้แล้วนะครับ จะโยกม้าออกไปเนี่ย ก็จะโดนเรือกินม้าฟรีนะครับ หรือว่าถ้าจะใช้เรืออีกลำมาผูกที่จอจานสี่เนี่ย ก็จะโดนเรือกินม้านะครับ ที่ชอช้างสาม พอเม็ดกินกลับมาปุ๊บเรือขาวจะขาดนะครับ ที่ชอชิงหนึ่งก็จะโดนเรือดำกิน ดังนั้นในตานี้เรือขาวเลยขึ้นมาที่ชอชิงสองนะครับ เพื่อผูกม้าที่ชอช้างสอง ฝ่ายดำใช้ม้ากินเม็ดครับ และฝ่ายขาวใช้ม้ากินกลับไป และฝ่ายดำตัดสินใจใช้เรือกินม้าที่ชอช้างสามนะครับ ไม่เลือกกินม้าที่ชอชิงสี่ เพราะว่าจะปล่อยให้เรือดำอีกลำหนึ่งกดม้าแล้วก็กดเรือต่อไปนะครับ ดังนั้นสองตัวนี้ก็จะไม่สามารถขยับได้ในตอนนี้ เรือขาวอีกลำเลยขึ้นมาผูกเรือนะครับที่จอจานสอง ขาวเอาเรือมาที่จอจานสามครับถ้าเรือขาวกินกลับไปเนี่ยก็จะโดนเบี้ยกินหงายนะครับเพื่อเป็นการคาดม้ากับคาดเรือ ดังนั้นในตานี้นะครับตาที่ดีที่สุดของฝ่ายขาวเนี่ยก็คือเดินขุนมาที่งองูสองครับเพื่อเป็นการไล่เรือเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยขุนป้องกันการหงายของเบี้ยไปแล้ว แต่ฝ่ายขาวพลาดครับเดินม้าไปที่ยอหญิงห้านะครับ ทำให้ฝ่ายขาวพลาดนะครับโดยฝ่ายดำเนี่ยใช้เรือกินเรือเข้ามานะครับเป็นการลุก เรือกินเรือกลับไปและเรือดำนะครับลงมาที่ชอชิงสาม ก็จะเป็นการปิดตาทางออกของม้าแล้วนะครับต่อไปเนี่ยม้าขาวจะออกมาเล่นยากมากขึ้นนะครับ ขุนมางองูสองครับ ม้าดำโยกมาชอช้างหกนะครับเตรียมมาที่จอจานห้าเพื่อจับกินเบี้ยนะครับ เรือมาที่ชอช้างสองนะครับเพื่อเป็นการไล่ม้าแล้วก็เปิดช่องให้ม้าขาวสามารถลงมาได้นะครับ ม้าดำโยกมาที่จอจานห้าครับเพื่อเป็นการจับกินเบี้ย ฝ่ายขาวจึงตัดสินใจใช้เรือขึ้นมาที่ชอช้างสามนะครับเพื่อเป็นการเสนอแลกเรือแล้วก็เป็นการผูกเบี้ยด้วยครับ ฝ่ายดำไม่สนใจนะครับขึ้นเรือมาที่ชอชิงห้าครับเป็นการไล่ม้าอีกทีหนึ่งในตอนนี้เนี่ยเรือที่ชอช้างสามก็เป็นการปิดตาม้าแล้วนะครับ ซึ่งตาที่ดีที่สุดของฝ่ายขาวนะครับนั่นคือเอาเรือมาที่ยอหญิงสามครับเพื่อเป็นการผูกม้าแล้วก็เปิดช่องให้ม้าสามารถลงมาได้ในอนาคตนะครับ แต่ในตานี้ฝ่ายขาวตัดสินใจใช้ม้านะครับไปที่ชอช้างเจ็ดครับเพื่อเป็นการไล่เรือ ทำให้ฝ่ายขาวนะครับได้โอกาสครับเอาเรือมาที่ชอชิงสองครับเพื่อเป็นการลุกและมาที่ชอช้างเจ็ดเนี่ยก็ยังออกไม่ได้นะครับเพราะเป็นตาขุนแล้วก็เป็นตาเรือดังนั้นก็ต้องโยกกลับมาที่เดิมอยู่ดีนะครับนั่นแปลว่าฝ่ายขาวเนี่ยก็เสียตาเดินฟรีตาหนึ่งนะครับ ขุนลงมาที่งองูหนึ่งครับและม้าดำตามมาที่ชอชิงสาม เตรียมเอาเรือมาลุกที่งองูสองนะครับเป็นการลุกคาดเบี้ย ฝ่ายขาวเดินมาถอยมาที่ชอชิงห้านะครับและฝ่ายดำใช้เรือลุกครับที่งองูสอง ขุนขยับมาคอควายหนึ่งและเรือกินเบี้ยนะครับที่งองูสาม เรือขาวถอยลงไปที่ชอช้างหกครับตอนนี้ก็จับกินเม็ดสองปากนะครับ เม็ดเลยถอยไปครับที่คอควายเจ็ด เรือลุกต่อนะครับที่ชอช้างเจ็ดและขุนขึ้นมาที่จอจานหก ม้าถอยมาที่ชอช้างสามครับ และม้าดำมาที่จอจานห้าจับกินเบี้ยที่คอควายสี่ต่อครับ และเป็นการป้องกันเรือด้วยไม่ให้ลงมาลุก ฝ่ายขาวเลยโยกม้ามาที่จอจานสองนะครับเพราะว่าถ้าฝ่ายดำเผลอกินเบี้ยมาเนี่ยฝ่ายขาวจะใช้ม้ามาที่ชอชิงสี่ครับเป็นการลุกคาดเรือ ในตานี้ฝ่ายดำเลยเอาเรือมาที่ชอชิงสามนะครับป้องกันตาม้า ฝ่ายขาวเลยเอาเรือกินเม็ดครับ ฝ่ายดำใช้ม้ากินเบี้ย และฝ่ายขาวใช้ม้ากินเบี้ยเช่นกันนะครับเป็นการลุกคาดเรือครับบังคับให้เบี้ยกินม้านะครับ และฝ่ายขาวใช้เรือกินม้าต่อนะครับ และในตานี้นะครับฝ่ายดำเดินเรือมาที่คอควายสามครับเพื่อเป็นการลุกคาดนะครับบังคับให้แลกเรือ ขาวใช้เรือกินและดำใช้เบี้ยกินหงายนะครับที่คอควายสาม และในตานี้ฝ่ายขาวหรือว่าต๋อปากน้ำก็ขอยอมแพ้ต่อฝ่ายดำหรือเซียนแหว่งนะครับเนื่องจากไม่สามารถทำอะไรได้แล้วในตาต่อๆไปเนี่ยฝ่ายดำก็จะสามารถใช้ขุนกับเบี้ยหงายนะครับบีบหมากแล้วก็จับกินเบี้ยของฝ่ายขาวนะครับทั้งสองตัว แล้วก็จะเป็นการไล่สามเบี้ยนะครับ ดังนั้นฝ่ายขาวจึงขอยอมแพ้ในตานี้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปถัดไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ